รู้สึกว่าจะมีพวกเครื่องเล่นอะไรนิดหน่อยเข้ามาใน Brookhaven นะท่านผู้ชมใครชอบเครื่องเล่นก็ฝากกดไลค์หน่อยสิ มันอยู่ในประเภทของในกล่อง prop นะท่านผู้ชม กดดูกล่องออร่านี่เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมแล้วเราจะมาดูว่ามันมีอะไรกันบ้างมันต้องกดดูในประเภท prop ก่อนเว้นกรรมคือ ในกระเป๋าไม่มีอะไร มีแต่ในกล่อง prop เหรอ อยู่ประเภทตู้เตียงเก้าอี้เหรอ เอาภาพไม่ขึ้นว่าเฮ้ยเอ๊ะทีมงานภาพไม่มาทีมงานอะไรวะ <laughs> ภาพมันไม่มาจริงมันบั๊กปะเนี่ยไหนผมจะรู้อันรูปหายนี่มันหน้าตายังไงวะ อ๋อเป็นล้ออันนี้ท่านผู้ชม ผมเคยเล่นอยู่สมัยเด็กอยู่โรงเรียนประถมชั้น แต่ไม่รู้ว่าสมัยนี้ก็ใช้ล้อแบบนี้ทำอยู่หรือเปล่ามันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไปท่านผู้ชม ใช่ไหมเหมือนชิงช้านะนี่หนึ่งสองไป ตีลังกาป่ะวะมันจะตีลังกาไหม มันต้องตีลังกา ตีลังกา ตีลังกาหรือเปล่า ไม่ตี เปลี่ยนสีได้ป่ะวะเฮ้ยนั่งข้างบนก็ได้ แสดงว่านั่งได้สองคนนะเนี่ยท่านผู้ชมเปลี่ยนสีได้ป่ะวะ มันต้องวางใหม่ใช่ไหมกดซันเฟืองสีเขียวดิ มาเปลี่ยนสีได้ สีชมพูก็ได้ เห็นไหมเปลี่ยนได้แต่สี วงล้อนะ สีเสากับเชือกอันนี้เปลี่ยนไม่ได้ ถือว่ามันมีอะไรให้เล่นนะท่านผู้ชมก็ถือว่าสุดยอด ว่ะสีนี้ ตั้ง นั่งมันนั่งได้สองที่ผมก็ชอบเลยนั่งข้างบนขึ้นไปอีกไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าได้นะ วันน่าสนใจดีพวกแก มาดูกันต่อไปเลยแล้วกัน อันต่อมา ปรับเฮ้ยอันนี้มัน นั่งได้กี่ทางวะ นั่งได้สามทางเลยหรือเปล่าเหมือนจะนั่งได้สามทางเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะแต่ต้องเปลี่ยนแค่ตอนวางนะท่านผู้ชมวางปุ๊บค่อยเปลี่ยนได้ สีไหนวะยังไม่เปลี่ยนในสีฟ้า อันนี้มันแหว่งยังไงวะไม่เหมือนมันจะแกว่งเป็นวงกลมหรือเปล่า แบบเรากดเป็นวงกลมเลยแบบนี้เลยเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิ แบบนี้ก็ได้ใช่ปะเนี่ย โอ้ my god จะชอบเหลือเกินพวกแก ดูดิดูดิ หมุนเป็นวงกลมเลยว่ะ มันมีอะไรอีกวะที่เข้ามาวะ แต่ก็น่าสนใจดีนะไหนมาดูประเภทรถบอกว่ามีรถนี่มีรถอะไรเนี่ยรถน้อยอะรถน้อยซิ่งวะเนี่ยผมทำความเร็วได้แค่70นะเฮ้ยดูดิดูดิเปลี่ยนสีรถได้ปะ กระโดดรถ รถน้อยๆ หน้ารถทำเหมือนพวกรถจิ๊บเลยวะใช่ไหมหน้ารถกระจังหน้าตรงนี้ เป็นรถเหมือนรถเด็กน้อยแต่ก็ซิ่งอยู่นะดูดิ น่าไปขี่เล่นปั่นป่วนในเซิร์ฟนะท่านผู้ชมรถก็ฟรีนะอีกอันจะเป็น VIP นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็นเหมือนอะไรว่าที่กระโดดอะไรนะ เดี๋ยวลบรถอ้าวฉัน spawn รถออกมาสองคันมันจะเป็นที่กระโดดอันเนี้ย เนี่ยเฮ้ยกดตีลังกาเฮ้ยน่าจะเอาไปกระโดดปั่นคนในเซิร์ฟอะเปลี่ยนสีได้ปะวะ เปลี่ยนได้นะว่ะเดี๋ยวผมเอาไปป่วนคนในเซิร์ฟดีกว่าเว้ย <laughs> มาแล้วท่านผู้ชมผมไปอยู่ในเซิร์ฟแล้วจะมากระโดดปั่นคนนี่ กระโดดน่าจะคูวูยูอะไรวะมาถึง โอ้ไม่โอ้ไม่พวกแกทำอะไรกันเนี่ยตีหนึ่งตีสองไม่หลับไม่นอน ฉันก็ไม่นอนเหมือนกันอะไร คนดังหรือเปล่าวะ แบบ มากระโดดกัน ตัวปลอมในแชทเขาบอกตัวปลอมก็ได้ น่าจะไปเอากระโดดปล้นบ้านคนได้ปะวะท่านผู้ชมวะตัวปลอมก็ได้ กระโดดเข้าบ้านคนได้ปะเฮ้ยมันพลิ้วมากท่านผู้ชมดูดิ กระโดดเข้าบ้านคนได้จริงนะนี่ ดูดิ เฮ้ยมันพลิ้วมากท่านผู้ชม เอ้ยจะชอบอันนี้ว่ะไอเทมที่อัปเดตมา มันไม่ค่อยมีอะไรนะท่านผู้ชม เขาเขียนป้ายว่าอะไรวะ เขาไม่ให้ป้ายอะไรเนี่ย ไม่ให้ป้ายเราทำไม มากระโดดกันเราไหมเหมือนมันจะเล่นท่าได้ด้วยนะ ตัวจริงไหม ไม่รู้ไม่รู้ มากระโดดกันพวกแก <laughs> จะมาปั่นป่วนคนในเซิร์ฟต่อ ลูกกูอยู่ไส ทำไมในแชทมันดูปั่นป่วนกันจังวะ ผมชอบกระโดดนี่มากท่านผู้ชมกระโดดปิ้วปิ้วเลยดูดิใครอยากเล่นสวนสนุก ใครอยากเล่นชิงช้าม้าหมุนเดี๋ยวฉันตั้งให้เล่นแล้วกัน เผื่อมีคนอยากเล่น อ่ะนั่งไป <laughs> ไอ้มีคนนั่งมีคนนั่งดูดิเป็นไงเป็นการโปรโมทสวนสนุกฉัน <laughs> ก็นั่งแกว่งกันท่านผู้ชม คุยอะไรกันวะ <laughs> ในแบบมันนั่งได้3คนจริงนะท่านผู้ชมนะ ผมขึ้นด้วยได้ด้วยไปเนี่ย ให้นั่ง3คนดูดิ แล้วใครเป็นคนบังคับวะเนี่ย <laughs> ยังปั่นเลยนี่เปลี่ยนสีล้อเปลี่ยนสีล้อ <laughs> แล้วเขาก็นั่งกันด้วยนะท่านผู้ชมเขาไม่ลงกันด้วยนะ ดูดิ ขยันนั่งขยันนะเนี่ย พรุ่งนี้ตู่ไม่นอนละอะไรวะก็จะไปนอนกันแล้วเหรอวัยรุ่นไม่นอนกันเหรอเนี่ย เอาคุยเลยเอาด่ากันแล้วเว้ย มันจะโดดตีลังกาได้นะบางทีนะผู้ชมบางทีมันก็ชูมือเห็นไหมกูโดดสูงอยู่นะโดดขึ้นตึกปุ๊บปุ๊บ โดดไม่ได้ปุ๊บเอาใหม่1 2 1 2อะไรยูเป็นกีเหรอ ผมโดดไม่พิวเว้ย มันจะไปได้หลายที่อยู่นะเนี่ยอุ้ยดูดิทะลุตึกละโอ้ไม่โอ้ไม่ เป็นย้ายเซิร์ฟดีกว่ามากระโดดกันแล้วไหม มากระโดดกัน ที่คนไทยปะวะ ไม่ค่อยเจอคนไทยเลยทุกวันนี้คนไทยไปไหนกันหมด อะไรครับบอก555ตัวจริงไหม
Wow.
เราพี่ต้นไง สวัสดีนายทหารแน่นะ แน่ๆเลยเอาดีๆอีโมจิร้องไห้ FC ตัวจริงไหม จริงๆเราพี่ต้นไงจากใครล่ะเคเขาบอกเขาเชื่อเลยเขาก็บอก KK อารมณ์แบบ พี่ต้น KK ขอออกอะไรขอออกคลิปออกจากใจเขาได้ยังค่อยจะออกคลิปโอ้ไม่เจ็บจี๊ดเลยเจ็บจี๊ดออกจากใจเขาไม่ได้ก็เจ็บจี๊ดเลยสิ กระโดดกระโดดทักทาย FC บ้านหลัง23หน้าไปกระโดดปล้นมาท่านผู้ชมเฮ้ยพี่ต้นอะไรวะใครมาเฮ้ยเฮ้ยใส่เราวะเนี่ยโอ้แค่กระโดดต้องเสียงปักปักเลยอะไรวะเนี่ยเสียงปักปักจริงเลยวะผมไม่ได้เปิดเสียงในเกม ว่ามันเสียงปักปักจริงว่าเปิดเสียงในเกม มีคนตามผมมาเลยเว้ยยังมาโดดใส่บ้านหลังนี้ดิไอ้ลูกใครวะเนี่ยไอ้ลูกใครวะเนี่ยกระโดดเข้าบ้าน ที่ทำการกำนันบ้านกำนันเหรอ กระโดดเข้าบ้านกำนันได้ไหม ป่วนบ้านกำนันดิ บ้านกำนันหล่อเนี่ยนี่คือบ้านกำนันใช่หรือไม่ ประเด็นคือมันไปได้จริงนะท่านผู้ชม กระโดดมั่วมากเลยเนี่ยไหนลองหยุดกระโดดดิอะไรนี่รมต.ว่าการกระทรวง มหาดไทยกรมการปกครองกปคกคปอะไรโอ้ไม่โอ้ไม่ อยากออกคลิปพี่ต้น ลอง รอดูได้เลย8 โมงเช้าเลยโปรโมทคลิปแป๊บหนึ่งฉันลง8 โมงแน่ๆคลิปนี้ถ้าฉันไม่ง่วงนอนก่อน เยิบอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ มากระโดดกัน กระโดดไปเลย มาตั้งบังเกอร์อะไรวะเนี่ยโอ้ไม่โอ้ไม่ มาตามผมมาท่านผู้ชมมาตามผมมาตามผมมาทุกที่เลยมันก็จะออกคลิปพี่ต้นเขาบอกรอดูนะครับ เกลเกล ช่วงนี้ฉันต้องโปรโมทการลงคลิปฉันจะได้มีตังค์ซื้อมาม่ากิน ไปดูกันเยอะๆนะฉันจะได้มีเงินซื้อมาม่า รส หมูสับหอมๆ ผมชอบอันนี้กระโดดวะ แล้วเขาจะตอบผมว่าไงวะ ช่วยเล่นเป็นเพื่อนหน่อยครับพี่ได้ออกช่องละเว้ย ดังแล้วเขาบอกอะไรนี่ ถ้าง่วงก็มานานซบเขาได้นะ กระโดดกระโดดกระโดดหนีพวกแกก่อนมาบ้านไล่หลังนี้กันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเนี่ยวะอุ้ย อุ้ย ดูดิท่านผู้ชมอย่างผิวอ่ะเอาไว้วิ่งหนีเพื่อนได้สบายเลยนะแป๊บเดียวผมมาถึงนี่แล้วดูดิ โอ้ดูดิ อย่างพลิ้วอ่ะและคนก็วุ่นวายกันเต็มเลย ว่าอย่างพลิ้วเลยว่ะ ท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้สำหรับไอเทมที่เข้ามาใหม่ประมาณ4 อย่างหรือเปล่าก็มีไม่เยอะนะผมก็ได้มา สุ่มเล่นกับ คนนะ มาแล้วมาท่านผู้ชมวันนี้ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กัน subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายเจอไปโอเคว้ายมายิงกันเลยไปเลยครับผมไปเร็ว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 